ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อม
อำนาจศักดิ์สิทธิ์แห่งพระเพ็ง และความรักที่เสียสละให้แก่กัน ช่วยชีวิตของเจ้าทั้งสองคนกลับคืนมาอีกครั้งนะติดสามารันมา
ข้าดีใจด้วยนะพี่หญิง หัวใจรักของท่านทั้งสองจะอยู่เหนือทุกสิ่ง
ความรักของแม่ทัพติดสาและมรันมา จะเป็นดังความสุขสดชื่นยืนนานแห่งศรีพิษยา
หัวใจของข้า แม่ทัพติดสา จะวางอยู่ในมือของน้องน้อย จะไม่มีวันที่พี่ชายจะทำให้น้องน้อยต้องร้องไห้ และจะไม่มีวัน ที่พี่ชายจะทำลายหัวใจของตัวเองอีกครั้ง พี่ชายขอสัญญา
หัวใจของน้องน้อย ก็จะมอบชีวิตและความรัก ความภักดีให้กับพี่ชายเป็นคนเดียว ชั่วชีวิต ชั่วนิจนิรันดร์
กองคุณนรสิงห์ไม่มีอาวุธนะผู้กองแมวเก็บก่อนกองแมว
ไม่เห็นจะมีนี่วะ แกมาสะกดจิตพวกเราแกใช้แม่มนต์สะกดจิตพวกเราครับ
คุณนรสิงห์เขาไม่ได้ใช้เวทมนต์สะกดจิตอะไรทั้งนั้นละค่ะเก็บปืนเถอะค่ะผู้กอง
แกทำอะไรพวกเรา
ฉันจะทำอะไร ฉันก็เล่าที่มาของพวกเธอ
ที่มาอะไร หยุดเพ้อเจ้อได้แล้ว
โอ้ย
ผู้กองไผ่ สมองมันมีไว้คิดบ้างดิ ไม่ได้มีไว้บรรจุกะโหลกอย่างเดียว นี่คุณนรสิงห์อ่ะเขากำลังเล่านิทานสอนใจพวกเราอยู่ คุณนรสิงห์คะนิทานปรัมปรานี่สนุกมากเลยนะคะเนี่ย เอามาจากพงศาวดารเล่มไหนอะคะวิกกี้ไม่เคยเห็นเลยนะคะ
เธอคิดว่าเป็นนิทาน
เอ้าใช่สิคะก็มีเจ้าหญิงมีเจ้าชาย มีนางแม่มดไร้เวทมนต์มีแย่งบัลลังก์กัน แล้วก็มีกษัตริย์นักรบ คนที่เท่ที่สุดเลยอะค่ะ
องค์นรสิงห์ องค์นรสิงห์สีหบดี ราชันผู้ยิ่งใหญ่เหนือทุกแคว้น กับกองทัพนักรบกระหายเลือด
ถูกต้องเลย ตรงเนี้ยพีคสุดๆ
ชื่อเหมือนคุณนรสิงห์
คุณนรสิงห์คะ มันสนุกจริงๆนะคะเนี่ย มันมีมิติมากเลยอะค่ะ คือตัวละครมันไม่แบนแต่พระเอกนางเอกก็ไม่ต้องเป็นคนดีตลอด 24 ชั่วโมงอะค่ะ คนเรามันต้องมีอะไรผิดพลาดมั้งเนาะค่ะ
จบแล้วใช่ไหม ไอ้นิทานโกหกของแกเนี่ย
ยังไม่จบ นี่เป็นเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้น
พอได้แล้ว ไม่มีใครอยากฟังนิทานโกหกของแกอีกแล้ว
แต่เกล้าอยากฟังค่ะ ก้าวรู้สึกว่ามันไม่ใช่นิทานค่ะ เกล้าเห็นตัวเองอยู่ในนั้น เมื่อรันมา
สุเลวิน นักบวชตาบอด แต่ผมเชื่อนะครับ ว่าผมอยู่ในเรื่องราวที่คุณนรสิงห์เล่าให้ฟัง และมันเป็นเรื่องราวของผมที่เกิดขึ้นมานานมาก และผมก็คือนักบวชตาบอดในนั้น ถึงความจำมันอาจจะเลือนลางบ้างแต่ความรู้สึกนี้มันชัดเจนมากครับ และผมก็เชื่อด้วยครับ ว่ามันเป็นที่มาของพวกเราทุกคน
เราจู่โจมไปบ้านคุณเพชรแบบนั้น ไอ้นายอภิวัฒน์นั่นคงไม่เอาปืนไล่ยิงเราออกมาใช่ไหมครับ <laughs> คือ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอกนะครับ เพียงแต่ผมเป็นห่วงนะครับ ไม่ให้อยากให้เรื่องนี้เนี่ยมันถึงขั้นที่ต้องถึงเลือดถึงเนื้อนะครับ ผมมั่นใจว่ามากับผู้กองเนี่ย ผมต้องปลอดภัยล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ แต่ยายกล้าวสิครับ หายไปกับผู้กองไผ่แล้วก็เจวิกกี้ เจอคู่กัดประกบสองข้างแบบเนี้ย ต่อให้มีพี่วิวเป็นกำลังเสริมนะครับ ผมว่ายายกล้าวก็รอดยาก
เรื่องราวทั้งหมดที่คุณนรสิงห์เล่าให้ฟัง มันไม่ใช่นิทานใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับคุณนรสิงห์
ไอ้มิว มันไม่ใช่เรื่องจริงเว้ย พวกเราทุกคนเนี่ยนะรู้จักกัน อดีตชาติมันไม่มี เกิดแก่เจ็บตายเผา ร่างกายเป็นขี้เถ้าจบ
แล้วจิตคนเราล่ะครับผู้กอง ดวงจิตที่ไม่มอดไหม้ไปกับสังขารกับร่างกายล่ะครับ
แล้วดวงจิตของแกมันหน้าตาเป็นยังไงวะ มันเป็นไฟวับๆเหมือนกระสือ หรือว่าเป็นดวงๆแบบดิสโก้บอลในผับ
แล้วเรื่องที่พวกเราสี่คนมาฝันที่นี่พร้อมกันล่ะคะผู้กอง
เฮ้ยยายกล้าวฝันแฝนอะไรนี่นั่งหน้าสลอนตัวเป็นๆกันอยู่เนี่ย นี่ไอวิวแกก็อีกตัวหนึ่งนะเพ้อเจ้อมากเลยเนี่ย ให้ฉันตบสักฉาดไหมจะได้รู้ว่ามันเจ็บหรือว่าไม่เจ็บ
เจ๊ก็ใช้แต่อารมณ์อ่ะหัดฟังเหตุผลคนอื่นเขาบ้าง
ฉันไม่ฟังเหตุผลฉันเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้วถามคุณนรสิงห์ดีกว่าคุณนรสิงห์คะมีวิธีอะไรเหรอคะเล่านิทานซะเห็นภาพชัดเจนแจ่มแจ้งเลยอะค่ะ
พอแล้ว ไม่ต้องไปฟังมันพล่ามอะไรอีกแล้ว มันไม่ได้เจตนาดีกับเรา ออกไปจากที่นี่กันได้แล้ว เรามาทำงาน ไม่ได้มาฟังเรื่องเหลวไหลบ้าบอ
จริง อุ้ยตายป่านนี้ผู้กองพัดต้องถามถึงฉันแล้วแน่ๆเลยอะ ไปกลับกันได้แล้วมีอะไรไปเคลียร์กันข้างนอกนะ คุณนรสิงห์คะเดี๋ยววิกกี้ขอตัวก่อนนะคะมีเรื่องคดีต้องสะสางนิดนึงอะค่ะ ป่านนี้ผู้กองพัดต้องคิดถึงวิกกี้แย่เลย <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ไปกลับกับฉัน เดี๋ยวไอ้พวกหื่นจะลวนลามเอา เย็บ สวัสดีค่ะ
ผมเชื่อนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่คุณนรสิงห์เล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องจริง และสักวันผมจะมารู้จุดจบของเรื่องนี้ให้ได้นะครับ สวัสดีครับ
แล้วคุณล่ะ ไม่อยากรู้ตอนจบของตัวคุณเองบ้างเหรอ
ตอนจบเหรอ สั้นนิดเดียว ฉันฆ่าแก
น่าสงสาร ที่แกเข้าใจผิดมาโดยตลอด ฉันต่างหากละที่ฆ่าแก ฆ่าทุกชีวิต ไม่มีเหลือใครสักคน
บ้านหลังใหญ่แต่วังเวง ที่สำคัญที่สุด ฆาตกรยังอยู่ในบ้าน น่ากลัวนะครับ ผมกลัวว่าจะมีศพรายต่อไปอยู่ในบ้านคุณเพชร
พวกเธอเชื่อเรื่องกรรมหรือเปล่า เชื่อไหมว่า ทุกคนมีกรรมเป็นเครื่องกำหนด มนุษย์ที่เกิดมา ถึงต้องชดใช้หนี้กรรม
นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันที่มีน้องโรคประสาทอย่างแก แล้วที่ฉันถามถึงบัญชีที่ยังไม่ถูกอายัดมาเป็นร้อยหนน่ะ แกจำไม่ให้ฉันได้หรือยัง
เพชรไม่มีบัญชีอะไรซ่อนไว้เลยนะคะ นอกจากบัญชีที่ใช้ดูแลบ้านแล้วก็ดูแลตาหนึ่ง
โกหก แกแอบเมมบัญชีพี่ดำใช่ไหม
ฉันไม่ใช่คนชอบซุกชอบซ่อน หรือว่าชอบกินในที่ลับอย่างใคร
แกหมายถึงใครเพชร
เขาก็ด่าพี่วัดนะสิคะ หาว่าแอบซุกกิ๊กลักกินขโมยกิน แกเอาเงินให้คุณวัดเดี๋ยวนี้นะ
ฉันไม่มี พี่วัดเชื่อเพชรนะคะ เพชรไม่เคยซ่อนบัญชีเอาไว้จริงๆ
สีหน้าซื่อแอปใสเลย บอกให้แกเอาเงินมา
พี่วัดอย่าให้เขาทำร้ายเพชรเลยนะคะ เพชรเจ็บ
เจ็บตัวซะบ้างก็ดีนะเพชร เผื่อมันจะช่วยกระตุ้นประสาทของแกให้กลับมาเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาบ้าง แล้วก็อย่ามาขอความเห็นใจ ฉันเคยเตือนแกแล้ว ว่าความอดทนของฉันมันมีจำกัด เอาเงินทั้งหมดของพี่ดำมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
คุณเพชรคุณเพชรครับ สิ่งที่ผมกับยอดชายเห็นเมื่อกี้ มันคือการพยายามฆ่าปิดปากพยาน
ต่อให้ฉันต้องสูญเสีย